สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักการปลูกบอนสี นะเพราะว่าบอนสีนี่เป็นไม้ ถือว่าเป็นไม้เก่าแก่แล้วก็ เป็นไม้มงคล นะฮะเป็นไม้มงคล ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะฮะถ้าประวัติตามประวัตินิดนึง ท่านพระองค์ท่านนำมาจาก ต่างประเทศ นะฮะ ในการเสด็จประพาสยุโรปนะฮะแล้วก็ ถือว่าเป็นไม้มงคลนะฮะที่ว่ามีความเป็นมา มีอดีต นะฮะแล้วก็เป็นไม้ประดับ ปลูก ตามบ้านเรือน ก็จะมีความสวยงามนะฮะ แล้วก็ สีของสีแต่ละชนิด นะก็แตกต่างกันไป สีแดงสีเขียวสีหลายๆสีฮะ ตอนนี้นะฮะแต่ประวัติความเป็นมานะฮะ ก็ มาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะอันนี้คือที่ศึกษาข้อมูลมา เล็กๆน้อยๆสำหรับ เพื่อนๆที่เพิ่งชอบการปลูกบอนสี ก็เข้าไปดูในหลายที่นะฮะก็ มีเด็กๆรุ่นใหม่ๆก็ถือว่าดีฮะที่ว่า มีการปลูกบอนสี นะฮะแล้วก็ แต่ละต้นก็สวยๆ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่ว่า คนให้ความสนใจกัน ในลงไประดับ อายุน้อยๆ ก็ถือว่าดีนะฮะเพราะส่วนใหญ่คน รุ่นปู่รุ่นย่าเราที่จะปลูกกัน ตามบ้าน นะที่สังเกตดูฮะ คนมีอายุเยอะๆส่วนใหญ่ที่จะปลูกกัน แต่ตอนนี้เด็กๆอายุไม่เยอะฮะอายุน้อยๆ ก็มีการปลูกกันแล้วก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีความสวยแล้วก็ แบบสวยยั่งยืนในด้านใบนะฮะเป็นราชินีแห่งใบไม้ นะฮะที่คนปลูกบอนสีขนานนามไว้นะฮะว่า เป็นไม้ที่ใบสวย ใบมีความสดสวยแล้วก็ การดูแลการปลูกก็เหมาะสำหรับ ปลูกในบ้านเรา นะฮะเพราะว่ามันการเจริญเติบโต แล้วก็อุณหภูมิ ที่ปลูกในบ้านเรา ก็เหมาะ นะฮะที่สังเกตดู นะฮะ ส่วนการขยายพันธุ์ ก็มีหลายๆวิธีบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะฮะก็ ผมก็เป็นคนหนึ่ง ที่รักการปลูกบอนสีมาตั้งแต่ อดีต นะฮะก็หลายสิบปีอยู่ นะฮะแต่ ก็มีหลายสายพันธุ์แต่ส่วนใหญ่จะปลูกแบบธรรมชาติ เน้นของไทยๆที่ดูแลง่ายเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลเท่าไหร่ ก็ปลูกแบบธรรมชาติดูแลนะฮะก็ จะได้ความสวยๆแบบธรรมชาติ นะฮะแต่หลังๆก็มีการ ทำกระโจมหรือทำ ตู้อบ ก็เป็นการ รักษา ใบและก็ลำต้น ให้พ้นจากการ แมลงกัดกินได้ อันนี้ก็คือวิวัฒนาการที่พัฒนามาเรื่อยๆนะฮะ แต่จะมาบอกวันนี้ก็คือ อย่าง คนรุ่นใหม่ๆก็ถือว่าดีนะฮะที่เข้ามาในวงการ การปลูกไม้ประดับ เพราะว่าเราก็ได้รับความสวยงามในบ้านเรา อันนั้นคือขั้นแรกอยู่แล้วที่ผมจะเน้นๆ เพราะว่าที่ผมทำเจตนาทำทุกสิ่งทุกอย่างในช่องของผม คือนะฮะ ไม่ได้หวังอะไรก็คือต้องการเผยแพร่ ความรู้ นะผมก็ปลูกจริง แล้วก็ทดลอง ศึกษาค้นคว้าแล้วก็ เผยแพร่อันไหน ที่มันควรจะดูแลเป็นพิเศษก็จะมาบอก นะอันนี้คือ เคล็ดลับในการ ดูบอนสีดูแลบอนสีส่วนใหญ่ หลายๆท่านก็จะรู้อยู่แล้ว ว่าการปลูกการดูแลการ ขยายพันธุ์เป็นยังไงนะฮะแต่จะบอกสำหรับคนรุ่นใหม่ๆนิดนึงบางที การปลูกก็อาจจะผิดไปเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าไม่ผิด นะฮะเพราะว่าของสิ่งไหนถ้าอยู่ในบ้านเราถือว่าเราทดลองได้หมด นะฮะเป็นความรู้แล้วก็ เราสามารถนำไปต่อยอดได้ นะฮะอย่างบางต้นที่ผมบอกว่า ช่วงฤดูหนาวก็บอนสีก็จะทิ้งหัว นะฮะทิ้งหัวก็คือใบเขาอาจจะหล่นหมด นะฮะแล้วเขาก็จะไม่มี เหลือแต่กระถางหัวเนี่ยก็จะหดไปอยู่ข้างล่างแล้วหัวเขาก็จะยุบ นะฮะเราก็สามารถนำมาขยายพันธุ์ได้ นะนั้นอีกวิธีหนึ่งนะฮะแต่ถ้าต้นมันสวยๆแบบนี้เราก็อย่าเพิ่งไปทำอะไร เราก็เอามาชมเอาไปตั้งโชว์ประดับตามบ้านเราได้ นะบางท่านก็ไปตั้งในห้องนอน ก็ถือว่าดี นะฮะแต่อย่าลืมแดดแสงแดดที่ใบไม้จะต้องได้รับนะฮะ จะต้องมีฮะของบอนสีประมาณ ช่วงเช้าๆประมาณถึง 10 โมงเช้า ควรจะได้รับแสงแดด นะแล้วใบเขาจะสวย แล้วใบเขาจะสด นะฮะ มันก็ต่างๆกันไปแต่ส่วนใหญ่บอนไทยๆเราก็จะทนอยู่แล้ว นะฮะอุณหภูมิที่ทั่วๆไปก็ 35 องศา ก็เหมาะสำหรับในบ้านเรา ที่บอนสีจะอยู่ได้ นะฮะที่เขาชอบ นะฮะ ส่วนการดูแล หรือการขยายพันธุ์ ก็ในช่องผมก็ส่วนใหญ่จะบอกไปแล้วก็เผยแพร่ความรู้ไปแล้วก็ ใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปศึกษาได้แล้วก็ สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้นะฮะ ต้นไหน หน้าไหนหน้าหนาว บอนสีทิ้งหัว เราควรจะทำอย่างไรนะฮะ เราก็ควรเก็บหัวมาก็ได้อีกกรณีหนึ่งนะฮะเก็บหัวมาแล้วก็ มาล้างทำความสะอาด ทำความสะอาดให้หมด นะฮะ แล้วก็เก็บไว้ปีหน้าแล้วก็ไปปลูกได้ ประมาณต้นฝนเราก็เอาไปปลูกหรือเอาไปผ่าหัวก็ได้ นะฮะหรือ พอเขาทิ้งหัวเราก็เอามาผ่าเลยก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเก็บไว้แล้วหน้าฝนหน้าค่อยเอามาขยายพันธุ์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นปลูกที่ลงดินมากกว่า นะแต่ถ้าเราอยู่ในกระถางนี่ เราดูแลได้ดูแลน้ำถึงเนี่ยเราสามารถผ่าขยายได้เลย นะฮะส่วนคลิปการขยายพันธุ์ก็เคยทำให้ดูแล้ว ในช่องของผมดูย้อนหลังนะฮะ ส่วนการหั่น ก็หั่นตามตามัน อย่างที่ผมเคยผ่าไปผ่าเป็นชิ้นก็ได้ แบบหั่นแตงโมเลยปอกแตงโมเลยเป็นชิ้นชิ้นชิ้นกันเลยก็ได้ แต่ทีนี้ในกรณีนั้นในกรณีที่เขายังไม่มีตา ถ้าเขายังไม่มีตานะอย่างนี้ก็ปลูกได้ไม่จำเป็นต้องไปหั่นก็ได้ นะฮะ แต่ถ้าเราจะหั่นเอาไปผ่าเนี่ยก็ได้ลองดูเพราะว่าถ้าเราไม่เคยทำเราก็ลองทำได้อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะ ส่วนใหญ่ท่านที่รู้แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็จะบอกไว้นิดๆนะฮะ อันนี้ก็คือวิธีการขยายพันธุ์ถ้าเขาไม่มีตานะฮะ เราก็สามารถหั่นเป็นชิ้นแบบชิ้นแตงโมไปเลย นะฮะแต่อย่างนี้เราก็ไปปลูกได้ ถ้าเรารดน้ำเราสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี นะถ้าเราดูแลน้ำถึงนะฮะปลูกได้เลย พอเขาทิ้งใบ เราก็ต้นในการรดน้ำ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมานะฮะแต่ถ้าหัวมันยุบหรืออะไรเนี่ย ถ้าเขาทิ้งใบเนี่ยเราก็ดึงขึ้นมาก่อนได้แล้วก็มาทำความสะอาดล้างหัวใหม่ ตัดลงตัดรากออกให้หมด แล้วก็ปลูกไปใหม่ ดินเก่าๆที่มันชื้นมันแฉะเราก็เอาไปตากแดดได้ ก็ป้องกันเชื้อราได้ นะเอาไปตากแดดแสงแดดนี่สำคัญสำหรับต้นไม้ทุกชนิด นะเอาดินไปตากแดดให้มันแห้งก่อน แล้วพอแห้งแล้วก็มาปลูกใหม่ได้ นะฮะก็ไม่มีอะไรมากวิธีการขยายพันธุ์ ส่วนตรงที่มีตาเนี่ยอันนี้ตาละต้นนะ ฮะเราก็หั่นได้เลยถ้ามีตาแล้วเนี่ยหั่นไม่ยาก ต้นไหนชิ้นไหนถ้ามีตาติดไปแสดงว่าต้นนั้นรอดแน่นอน นะฮะ ส่วนความใหญ่ความเล็กก็แล้วแต่เรา นะแต่อย่าลืมนะฮะ จะคันนะฮะ ยางของบอนสีนี่คันนะฮะ ต้องระวังนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยหั่นนะฮะ นี่ฮะผมเคยบอกไปคลิปก่อนๆแล้วนะฮะ อันนี้คือยางที่ยื่นนี่คือคัน จะมีความคันนะฮะ ต้องใส่ถุงมือนิดหนึ่ง อันนี้ผมหั่นได้หัวหนึ่งแล้ว หัวนึงก็ต้นหนึ่งแล้วก็ไปปลูก ตรงไหนที่มีตานะฮะตรงไหนที่มีตาเนี่ย แสดงว่ารอดแน่นอนถ้ามีตาติดไปนะฮะแต่ถ้าไม่มีตาถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆ ก็ได้ก็ขึ้นแต่อาจจะช้าหน่อย นะฮะอันนี้คือจะบอกวิธีการขยายพันธุ์แล้วก็การปลูกการดูแลก็ไม่ได้ยากอะไร ก็แสงแดดก็สำคัญนะฮะ ส่วนใหญ่บอนสีก็จะมีอยู่4ชนิด นะฮะก็คือใบ เป็นใบขาใบยาวใบยาวก็แบบ ฮกหลงเนี่ยฮกหลงในใบยาวๆใบไผ่นะฮะ แล้วก็ใบกาบแล้วก็ใบกลมก็มีประมาณ4ชนิด นะที่ทั่วๆไปในลักษณะการดูใบของบอนสีนะก็มีอยู่4ชนิด นะครับส่วน การดูแล ก็สำคัญนะฮะแมลงที่จะมารบกวน ตามกาบใบ อันนี้ ต้องระวังนิดนึงนะฮะ เพราะวัชพืชหรือแมลงเนี่ยศัตรูพืชเนี่ย พวกเพี้ยพวกอะไรเนี่ย จะเข้าไปตรงตามซอกเนี่ยต้องระวังดีๆตามซอกเนี่ย นี่ฮะอันนี้คือ จุดที่ทำให้แมลงเข้ามาถึงลำต้น แล้วก็ทำให้ต้นเน่า ถ้าตรงโคนนี้ฮะ ต้องระวังดีๆฮะตรงกาบมันเนี่ยกาบโคนมันเนี่ย นี่คือสำคัญเราก็ต้องหาพวก สิ่งที่ไล่แมลง อะไรก็ได้ที่เป็นธรรมชาติจะได้ไม่อันตรายกับเราหรือยาฉุนก็ได้ฮะ ยาฉุนเอาไปผสมน้ำแล้วก็เอามาพ่น เอาน้ำมันมาพ่น ตามโคนๆ นะมันก็จะช่วยไล่แมลงได้ เพราะอันนี้ก็คือเป็นที่สะสมของแมลงศัตรูพืชนะ ร่องใบใหม่เนี่ยเขาจะอยู่ในนี้ พวกมดพวกเพี้ยเนี่ย นะอันนี้สำหรับ มือใหม่ จำไว้นิดนึงนะตรงโคนๆเนี่ย เป็นตัวที่ล่อแมลง ทำให้ต้นไม้ตายได้ นะจุดอยู่ตรงนี้เองสำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ บนใบ ก็จะเป็นพวกหนอนแก้ว หนอนแก้วก็คือ ผีเสื้อนะฮะ พอเขาผีเสื้อเนี่ยเขาจะมาวางไข่ ก็จะมาเป็นตัวหนอนแล้วเขาก็จะกินใบอันนี้ศัตรูของบอนสีก็มีหลักๆก็มีเพี้ย ที่อยู่ตามโคนๆเนี่ย พวกมดพวกเพี้ยอะไรเนี่ย นะสำคัญ เขาก็จะมากินตามซอกใบนะ เนี่ยตรงนี้สำคัญที่สุด นะตรงโคนๆเนี่ย บนต้นโคนต้นนะฮะ หา อะไรก็ได้ที่มันพ่นไล่ได้ไล่แมลงได้ นะแล้วก็จะทำให้ต้นเขาสมบูรณ์ แล้วก็แดดทำให้ใบสวย นะฮะ ถ้าไม่ได้แดดใบเขาก็จะเขียว นะฮะ ถ้าแดดจัดๆหน่อยใบก็จะสี ใบก็จะออกเริ่มสีออกสี นะแสงแดดสำคัญมากสำหรับ การปลูกบอนสีนะสำหรับ ใครที่ยังไม่เคยได้ปลูกแต่ทีนี้ว่าการดูแลไม่ได้ยากอะไรขอให้ศึกษานิดหนึ่งนะฮะ ตรงใบ อย่าลืมนะฮะต้องสังเกตดีๆบางทีกลางคืนมันจะมีพวกแมลง มารบกวน ก็ผีเสื้อเนี่ยหนอนผีเสื้อหนอนแก้วนะฮะอันนี้คือตัวร้าย ของบอนสีถ้าเขากินหมดใบเลยนะฮะ ถ้าเขามาต้องคอยดูดีๆ แล้วก็หาพวกยาฉุนพวกไอสารที่มันปลอดจากเคมีอ่ะแล้วก็มาพ่นกันไว้ นะส่วนดินที่เราปลูกแล้วมันเน่ามันแฉะ ทำให้หัวเน่าเนี่ยเราขุดหัวขึ้นมาก่อน แล้วก็มาล้างหัว นะทำความสะอาดหัวแล้วด้วยการ เอาปูนขาว ละลายน้ำแล้วก็ ไปราดที่ดิน แล้วก็ไปล้างที่หัวทำความสะอาดแล้วค่อยนำไปปลูกใหม่ อันนี้ในกรณีที่หัวเป็นหัวเน่าหัวติดเชื้อรา นะรื้อขึ้นมาเลย ถ้าหัวเน่าปุ๊บเนี่ยรื้อขึ้นมาเลยแล้วก็มาล้างทำความสะอาดใหม่แล้วก็ดินไปตากแดด ฆ่าเชื้อราได้ อันนี้ก็คือวิธีการเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ของคนปลูกบอนสี นะหัวที่มันมีตาตาอย่างนี้ แล้วก็ผ่าตามตาได้เลย นะตาละชิ้นตาละชิ้น อาจจะเล็กก็ไม่เป็นไรแต่เล็กก็จะอาหารก็จะน้อยหน่อย ถ้าชิ้นใหญ่อาหารก็จะเยอะต้นก็จะสมบูรณ์กว่า แต่โตแน่นอนนะแล้วก็เอาไปอบเอาไปอะไรก็แล้วแต่ก็มีช่องทางหลายๆอย่างที่ ลองไปศึกษาดูเพิ่มเติม นะฮะ ก็ไม่มีอะไรก็จะมาบอกเพื่อนๆที่รักการปลูกบอนสีเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลไม้ประดับ นะฮะก็มีเพื่อนๆ แล้วก็มีเด็กๆรุ่นใหม่ๆเข้ามาปลูกกันเยอะ ก็เลยบอกวิธีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆการดูแล นะส่วนใหญ่เขาจะบอกไปหมดแล้ว ในช่องของผมนะฮะก็ ถือว่าเป็นไม้ที่สวย เป็นราชินีแห่งใบไม้ นะฮะ ก็มองได้ทุกวัน นะแต่เราไม่ได้เน้นดูดอก เราต้องการเน้นดูใบ นะฮะก็คือใบ สวยสีสด มองได้ทุกวัน นะฮะส่วนการขยายพันธุ์แบบนี้ ก็ถ้ามันแตก ถ้าดอกเนี่ยถ้ากลีบดอกเขาแตกมีกลิ่นหอม ก็ผสมพันธุ์ได้ขยายพันธุ์ด้วยการผสมเกสร แล้วก็เม็ดเขาก็จะออกมานะอย่างที่เพื่อนๆ เคยคอมเมนต์มาถามมาว่า ออกเม็ดมาแล้วต้นเป็นอย่างไรอันนี้ผมก็ขุดมาให้แต่ถ้าต้นที่ออกด้วยเมล็ดต้นเขาจะเล็กนะ อันนี้ฮะคือต้นที่ออกด้วยเมล็ดที่ผมผสมพันธุ์ไว้ผสมเกสรไว้ครั้งก่อนลองไปดูย้อนหลังอันนี้คือต้นที่เขาออกมาจากเมล็ดต้นก็จะเล็ก นะต้นก็จะนิดๆไม่เหมือนต้นที่ออกมาจาก เง่า อันนี้คือผมผ่า เง่าผ่าหัวมา มีเพื่อนๆเคยถามว่า โตแล้วเป็นยังไง นะอันนี้คือต้นที่ ขยายพันธุ์ด้วยการผ่าหัว นะก็ ทั้งหมดเลยฮะ อันนี้คือทั้งหมดเลย อันนี้ ก็คือผ่าหัวมา ผ่าหัวบอนสีก็จะเป็นต้นแบบนี้ก็เหมือนต้นแม่เขา นะฮะต้นก็จะสมบูรณ์กว่าเพราะว่าอาหารเขาเยอะ อาหารเขาเยอะแล้วก็ วิธีการที่ขยายพันธุ์ง่ายนะฮะ ผิดกับการ ใช้ผสมเกสร นะ ผสมเกสรนี่ต้องเก่ง ต้องรู้จริงๆฮะถึงจะทำสำเร็จ นะฮะผมก็ทำมาแล้วสำเร็จอันนี้ก็คือต้นที่ ได้จากเมล็ดก็จะเป็นแบบนี้ นะก็ไม่มีอะไรก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าการปลูกไม้ บอนสีนะก็ถือว่าเป็นไม้มงคลไม้ประดับ นะที่ว่ามีความเก่าแก่ ตั้งแต่ในอดีต แล้วก็มีความเป็นมามีประวัติความเป็นมา ทั้งรายชื่อแต่ละชื่อมีความเป็นมาหมดนะครับก็เดี๋ยวก็จะหาสิ่งดีๆมาบอกเพื่อนๆแล้วก็การดูแลนะครับ เดี๋ยวก็จะหาสิ่งดีๆมาใหม่ขอบคุณครับที่ติดตามครับ